สวัสดีครับ ลุงรักลุยสวนครับมื้อนี้
ยายจ่อยเด้อจ้าเด้อ
สิพาไปเบิ่งยายจ่อยปลูกผักหวานครับมื้อนี้
ไปเบิ่ง
ไสต้นผักหวาน
นี่ล่ะต้นผักหวาน
นี่บ่
เออ
อืมเดี๋ยวสิไปปลูกผักหวานกันมื้อนี้ครับ กับบรรยากาศแดด
ครึ้มฟ้าครึ้มฝน
ครึมครึม <laughs> แดดครึมครึม
<laughs> เป็นครึ้มครึ้มคือฝนสิตก
สิไปปลูกผักหวานครับมื้อนี้
อ้าว
น้ำสาก็เริ่มเต็มแล้วครับนี่ เออ
บักหอยจูบแม่นบ่วะ
ใส่บักหอยจูบ
บักหอยจูบหน่อยหรือว่าอิหยังบ่แม่น
บักหอยหยังยาย
บ่แม่น
<laughs>
มันสิเห็น
ก่อนจะเห็นบ่
อืมก็อยู่
เอาเอาเอา
<laughs> ยายจ่อยสิตกสาเด้
ตกสาเด้อยายจ่อยเอ้ย
<laughs> ตกสาไคอยู่
ท่วมหัวยืนมือแล้วครับนี่ น้ำมาแล้ว <laughs> น้ำมาแล้วพี่น้อง เดี๋ยวสิไปปลูกผักหวานกันก่อน
นี่ก็แค่น้ำในสานั่นล่ะ
น้ำในสาก็หลาย
น้ำในไหนาบ่มี
ฝนบ่ทันมา ฝนมาแล้วล่ะ แต่ว่ามันหักอันนี้ มันบ่ทันได้มีน้ำ
เป็นจักว่าจักส่ำพู้นก็ส่ำใหญ่นี่ก็ส่ำหนึ่งนี่นี่
<laughs> กอกน้ำ
ก็มาอีกนี่ส่ำนี่ก็มาอีกนี่ เป็นดอก เป็นอยู่เรื่อยๆตลอด เป็นตาปลูกแรง
ดอกหลายแฮง
เป็นตาปลูกแต่บักกอกน้ำนี่ล่ะ
พู้นพี่น้องเอ้ย หน่วยมัน เบิ่งติล่ะ ประกอบน้ำ สะเดาจืด อิหยังก่อเขาเอิ้นไหม สะเดาอิหยังฮื้อยายจ่อย
สะเดาทวาย
เออ ทวาย ทวาย เดี๋ยวสิไปเบิ่ง ยายจ่อยเพิ่นสิปลูกผักหวานว่าเพิ่นสิเฮ็ดวิธีใด อยู่ในสวนลุงรักก็เริ่มเต็มแล้วครับตอนนี้
นี่บักกระเจี๊ยบ
เรื่อง เรื่องรกนี่บ่ต้องถามถึง
บักกระเจี๊ยบปลูกไว้ปีกายพี่น้องบ่บ่ตายเดะนี่มึงจ้ะ
ต้นเก่าแม่นบ่ยายจ่อย
ต้นเก่าเดะนี่
ต้นเก่า
เออ ถ้าต้นมันบ่ตายนั่นบ่จั่งใดก็บ่ตายจักเป็นปีก็บ่ตาย
เป็นหน่วยคือเก่า
เป็นหน่วยคือเก่า
เออ ดีเนาะ
อือเป็นตาปลูกไว้อยู่เดะน่ะ
เออ กระเจี๊ยบ บาดนี้หน่วย
อืม
ในมันนะครับพี่น้องนี่ มันก็โลนลงนี่ เต็มหมดเลยครับนี่ เดี๋ยวสิขยายอยู่ เอาไปปลูก เพีย เป็นป่ากระเจี๊ยบเลยพี่น้องเนี่ย เนี่ย บ่ได้ปลูกเลยครับนี่ ในมันโลน เต็มหมดพี่น้อง
เดี๋ยวสิพามาเก็บบักแก้วมังกร
ใส่
แก้วมังกรสุกอีกแล้วนี่
ใส่
นี่เด้
กำลังสุก เดี๋ยวให้มันแดงกว่านี้จักหน่อย
เก็บไปบ่มไว้โลด
มันจังสิหวาน
โอ้ยเอาไปบ่มไว้มันก็หวานเองมันดอก
นี่กระเจี๊ยบ อีกจักสองสามมื้อนี่เก็บได้ครับนี่ ปลากล้วยตอนนี้กำลังพาหมุนปลาเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> หมุนปลากัน ยายจ่อยสิพาไปปลูกหม้องใดน้อ ปลูกหม้องใดล่ะยายจ่อย
ปลูกหมองนี่ละหมองฮกๆนี่ล่ะ
ไส เอานี่บ่
นี่ล่ะเอาหมองฮกๆนี่ล่ะ
เอาหม้องโคกๆนี่หญ้านะครับเนาะหญ้าขึ้นเต็ม
มันมักฮกว่ะ
ตอนนี้ก็สิ เตรียม ตัดแล้วล่ะครับนี่ ตัดแล้วก็สิ กองกองไว้
เฮ็ดปุ๋ย
เฮ็ดปุ๋ย เฮ็ดไอ้ปุ๋ยชีวภาพไว้ถ้าใส่ต้นไม้อีกต่อไปนะครับแล้วก็หม้องใดที่กองไว้แล้วนั่น เวลาเราขนออกแล้วนี่เอาหยังมาปลูกก็งามพี่น้อง หม้องกองหญ้าที่มันเน่านะ งามเลยนะครับเนาะ ยายจ่อยเรากำลังสิเฮ็ดวิธีการ ปลูกผักหวาน
ปลูกผักหวาน
ก็อุปกรณ์ก็บ่มีหยังดอกพี่น้องมีแต่เสียมนี่ล่ะนี่ เสียม น้อยอันนึง ปลูกไปนะครับเนาะ เฮ็ดไป ให้หน้าสวนผสม
ปลูกไปหลายๆอย่าง
ป่ากล้วยดีฝนตกมากก็เออมีแห้งแน่ นะเป็นเขียวๆวังหนึ่งนั่นบู๊ยว่ามันมันสิ
โอ้ยมันตายไปแล้วล่ะวะ
ไปเลย ว่ามันกล้วยสีทองไป
<laughs> วางแรงนะ <laughs> แห้งปานใดก็ว่าบ่แห้ง
เฮ็ดนะอะไรจะจอยเรากำลังสิจีกถุงให้ เอาจีกแบบนั้นเลยบ่ยายจ่อย
โอ้ยก็สิจีกแบบนี้ตัวสิพิธีพิตองอิหยังคักแน่แท้
บ่ต้องมีพิธีรีตองอิหยัง
<laughs>
จีกเลยนะครับระวังแต่เบ้ามันสิแตกก็พอนะครับเนาะ
โอ้ยแตกไปบักหลายเบ้าหนึ่งเมื่อวานนี่
บ่ นี่
จักสิเฮ็ดจั่งใดแล้วมันสุดวิสัยเนาะ
มันสุดวิสัยก็เอามันจังซั่นแหละเอาแบบมันสุดวิสัยนี่แหละ
มันบ่ได้อันหดน้ำน้ำแตกแล้วน่ะ
น่ะ แตกก็สร้างมัน บ่เห็นดอกพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามันอันนั้น เอาอันพี่ยาวให้เพิ่นเบิ่งนำได้เพียงยายจ่อย
มันหกแห้งบ่
เออ
<laughs>
เออเฮ็ดจั่งใด
ปลูกแบบหกๆนี่แหละผักหวานมันมักหกเด้มันบ่มัก <laughs>
มืดบ่พี่น้อง
ผักหวานมันมักหกมันบ่มักอัน โอ้ยแตกออกว่ะ
เอาดินถมเลยบ่ยายจ่อย เบี้ยน้อยๆนะครับเนาะ
โอ้ย สั่งมา
สั่งมาจากในเน็ต
สั่งมาต้นละยี่สิบบาทต้นน้อยๆพี่น้องเลย สิรอด
พี่เลี้ยงมันก็ต้นกล้วย
สิรอดให้ข่อยบ่ล่ะนี่
พี่เลี้ยงมันก็เป็นนี่แหละครับต้นกล้วยต้นหยังนี่แหละนี่ นี่
มาแต่ต้นกล้วยมันก็มีพี่เลี้ยงอีกหลายโพดจักหญ้าจักหยังปลูกอื้อคืออยู่นี่
อืม เออ
เป็นห่มให้มันบักอย่างดีพุ่นดอก
เทิงหญ้าเทิง
<laughs>
เต็มหมด เต็มหมดนะครับเนาะนี่เอานี่ช่วยนี่
ปลูกไปก็อย่าสอน เอาลงเลิกเด้อพี่น้องเลย
เอาลงซ้ำนี่แม่นบ่
เออเอาลงซ้ำนี่ล่ะปลูกลงเลิกแล้วมันก็ไปท่วมนี่หากมันดินี่ ขาวๆนี่
เอ้าบ่
เออนี่ดิเห็นบ่นี่กำลังโป่งหากขึ้นมานี่
ใส่ใส่
นี่นี่นี่หากกำลังโป่ง ขาวๆนี่หากเด้นี่
โอ้ยอันนี้บัง
บ่แม่นต้น
เอาหญ้าออกแน่นี่มันบังเบิ่งบ่เห็นหากมัน
อืม นี่นี่นี่ขาวๆนี่หากเด้นี่
โอ้
อย่าให้ ตัวนี้
หากกำลังปง
อืม ยายจ่อยบ่ เอาลงเลิกแล้วเอาแม่มันตื้นๆนี่ล่ะอือ
สับหญ้าออก
ซับหญ้าหรือซับต้นกระเจี๊ยบเนาะบัดนี้
เอา
เอาหญ้าออกมันจักหน่อยก่อน มันเป็นแปลนเนี่ยเดี๋ยวมาหมูรุ่นมันจังว่าสิเห็นมาหมูรุ่นบ่เอาหญ้าหาบ่พอ
หาบ่พอเลยเนาะ จั่งใดต่อยายจ่อยบัด
หาแนวงุ้มซั่นแหล้วแน่บ่ได้ถือแนวงุ้มมานำเดี๋ยวไปเอาแนว
หาแนวงุ้มว่าซั่นว่า เอาหยังล่ะงุ้มบัด <laughs> เราก็ได้ตัวอย่างมาจาก
ได้ตัวอย่างมาจาก YouTube ซั่นแหล้ว
ใน YouTube
<laughs> เพิ่นพาเฮ็ด <laughs> นี่เดี๋ยวพี่น้องนี่
เห็น เห็นเพิ่นพาเฮ็ด
งุ้มไว้เลยนี่
โอ้
อันแนวงุ้มก็น้อยโพด
เนี่ยอัน แนวงุ้มบัดนี้ อันรูมันคือใหญ่แท้เราบ่เอาแนวปกบ่
บ่บ่บ่ บ่มีปัญหา
อ๋อ
อืมอืม ออกสองไปเลย
คือสิซ้อนสอง ซ้อนสอง
ออกสองไปเลย
เออ เอาไว้โดนปานใดยายจ่อยแบบนี้
โอ้ยเอาไว้จนมันจนมันใหญ่พุ่นแล้ว จั่งค่อยเอาออก
ปีสองปีพู้นบ่
บ่แล้ว มันกะว่าอั่นมัน
โดนปานใด
แทงตัวนี้ขึ้นมาก็เอาออกโลด
แม่นบ่
อืม
ให้มันแทงรูมันออกก่อน
บ่บ่บ่ให้แทงรูดอกกะว่ามันเปิดเบิ่งดูดูเอา
บ่
เออกะว่ามันใหญ่ก็ เอาออกโลด
อืม พู้นล่ะยอดมันป่งพู้นล่ะเนาะ
พุ่นแล้ว
อืม เอ้า เดี๋ยวสิเอาเครื่องมาตัดอยู่ หญ้านะครับ นี่แหละครับวิธีปลูกผักหวาน
เก็บ อันนั้นบ่
วิธีปลูกผักหวานเฮ็ดแนวนี้นะครับนี่
อืม
ฝังเบี้ยมันลงไว้แล้วก็ หาแนวมางุ้มมันถิ่มไว้เลยครับนี่งุ้มถิ่มไว้
ยายจ่อยปลูกไว้
บ่ต้องบ่ต้องไปเฮ็ดหยังมันบัดนี้
ยายจ่อยปลูกไว้สองต้นบ่หาแนวงุ้ม
บ้งกินหมด
แมงไม้แมงบ้งกินดีปานหยัง
แม่นบ่
อือ
มันแซ่บเนาะ
กินดีแฮงมันสิหวานมันบ่วะ
กินดีตั่วตั้งแต่แต่เรายังกินดี
อืม อืม กินจนว่าใบจนว่าเกลี้ยงบินลิ้น
<laughs> ก็ นี่แหม ยายจ่อย
อืม
กระเจี๊ยบนี่มันแก่รึยัง
กระเจี๊ยบนี่แก่แล้วนี่เดี๋ยวสิไว้ถ้าเอาแนวมันนี่
ไส
นี่ นี่ตัวนี้ แก่แล้วนี่แต่ถ้าบีบบีบแน่นกิ้งติ้งนั่นอย่าเอาไป
อืม อืม
เอาได้ก็กินบ่
กินบ่ได้แม่นบ่
มันต้นเก่าเด้นี่กระเจี๊ยบต้นเก่าเด้นี่
อืม กระเจี๊ยบเก่า
เออกระเจี๊ยบต้นเก่า นี่จ้ะกระเจี๊ยบต้นเก่า
อืม เอาขึ้นนะ โอ้ยต้นเก่าต้นแต่ปีที่แล้ว
เออ
หาเสียกมามัดไว้
ถ้ามันบ่ตายนั่นบ่บ่มีปัญหา
บ่
โอ้ยแก้วแก้วมังกรกำลังสุกแซวเลยบัด
พี่พี่น้อง อีกจักสี่ห้ามื้อ
กำลังเหิมนี่กำลังเป็นก็มี
อีกสี่ห้ามื้อครับพี่น้องนี่
กำลังเป็นก็มี
เออ กำลังสิอันนี้
กำลังเป็นดอกนี่
พูดอ่ะ
กำลังเป็นดอกน้อยก็มีกำลังดอกใหญ่
<laughs> ดอกน้อยก็หลาย
กำลังดอกใหญ่ก็มีโอ้ยดอกนี่มันคือ
ป่ากล้วย <laughs> ปลูกถิ่มไว้ในป่ากล้วยพี่น้อง
ดอกนี้
เอ้า
นี่
งวดนี้เป็นหลายเว้ย เนาะ เนี่ยมันนี่ดอกบักใหญ่เลยพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเบิ่งเด้อ พูดอ่ะ
ดอกใหญ่แห้งตัวนี้
นี่นะครับ เออมื้ออื่น
แก้วมังกร
มื้ออื่นมื้อฮื้อนี่เก็บได้ตัวยายจ่อยเด้อ
อืม แก้วมังกรยายจ่อยหน่วยใหญ่เด้อ
ไม่ใหญ่แต่ว่าเออแต่ว่ามันเป็นเนื้อสีขาวเนาะ
พันพันใหญ่อือ เออ
มันสิออกรสชาติส้มๆหวานๆเนาะยายจ่อยเนาะ
เนื้อสิ แต่ถ้ามันสุกแห้งมันก็หวานเด้อล่ะ
เออให้มันสุกแห้งๆก่อน
เออ
ให้มันกะว่ามันสุกแดงเต็มที่เฮาจังเก็บ
อืมอืม
พู้นน่ะ
ต้นนี้ดกอยู่
โอ้ สิได้เอาไปแจกพี่แจกน้องกินพี่คือเก่าล่ะครับพี่น้องครับ เออ ดกคักบาดนี้
อืม
เพี้ย
พู้นหน่วยบักใหญ่
เงียม พูนพูนพูน
พู้นตัวพู้นก็มีพู้น
โอ้ยพี่พี่ ใส่ล่ะ
ข้างหัก
หักกะ
ข้างหักตรงนี้พี่โอ้ยอีหยังจ๋อกินแล้วนี่
หักกะสร้างมันว่าแต่หน่วยบ่หัก
โอ้ยข่อยปิดเลยแล้วนี่
ใส่
นี่แหล้ว
อิหยังจ๋อ
นั่นแหล้วอีหยังจ๋อกินแล้วเจ้าของสิบ่ทันได้บ่ได้กินเด่น
ใส่บ่งบ่
หมด
โอ้ อ้าวใส่ละหมดจ๋อนี่เป็นพี่น้องหมดจ๋อ
เบยอันเนี้ยอันมันออกว่าหั่น
มันมันล่มใส่ขี้ดิน
เออมันล้มลง
อืม ข้าวก็กำลังเขียวพี่น้องเอ้ย
บักพร้าวก็บ่ได้อันนั้น
น้ำก็บ่ทันมา
บักพร้าวก็บ่ได้เฮ็ดคือเพิ่นว่าเนาะให้มันต้นต่ำ
พี่ จักเคี้ยหยังตัวเคี้ยหยังพี่น้องเอ้ย <laughs> ต้นกล้วย อันนี้ก็ ทุเรียนจักสิรอดบ่รอดอะพี่น้องเอ้ยนี่มันเพราะว่าแล้งว่าหั้นมัน อาการหนัก